สวัสดีค่ะ วันนี้มุ่ยมีผลิตภัณฑ์ ลดเลือนสิวมาแนะนำนี่ค่ะ แต่ก่อนอื่นทำไมถึงเป็นสิว เป็นยังมือคือเป็นสิว แต่ก่อนไม่มีสิวนะคะ เราจะไปแบบรวดเดียวคือ ขอเท้าความความไปก่อนว่าเออตอนนั้นไม่เป็นเมนไม่เป็นประจำเดือนมาประมาณ สามสี่ เดือนต่อกันนะจ๊ะไม่เป็นประจำเดือนมา สามสี่ เดือนต่อต่อกัน แต่ไม่ได้ท้อง ไม่ได้ท้องก็เลยเออคิดมากว่าเป็นหยัง เราถึงไม่เป็นประจำเดือนทั้งที่เราอายุเพิ่งจะ สามสิบเจ็ด ยังไม่ใช่วัยทองหรือว่าวัยหมดประจำเดือน ก็เลยไปร้านขายยาร้านขายยาที่เอาก็คือเป็นร้านเภสัชที่เราไว้ใจได้ ไปร้านขายยาแล้วไปถามคนที่ขายยาล่ะค่ะที่เป็นเภสัชบอกว่าเนี่ยจะหยุดยาคุมก็คือไม่เป็นเมนเลย ก็คือเคยไปศึกษาข้อมูลว่าการกินยาคุมนานๆมันจะทำให้เราไม่เป็นเมนก็เลยหยุดยาคุมตั้งแต่มือนั้น เพราะว่าคนที่ขายเขาก็บอกว่าใช่ค่ะ การกินยาคุมนานๆมันจะทำให้เราไม่เป็นเมนเออแล้วมันก็ยังตามมาอีกหลายอย่าง พวกหลอดเลือดอ่าอุดตันว่าสั้นล่ะก็เลยยานก็เลยตกใจ ก็เลยลองหยุดยาคุม พอหยุดเดือนที่หนึ่งผลข้างเคียง ผลข้างเคียงก็คือปวดท้อง ปวดท้อง แต่สิวยังไม่มาเมนก็ยังไม่มาแต่รู้สึกปวดท้องปวดหน่วงขับมอไซค์ตกหลุมน้อยนึงก็เจ็บปวดคือรู้สึกว่ามันปวดจี๊ดกระทบน้อยนึงก็ปวดจี๊ดก็คือปวดปวดอยู่ประมาณ สี่ห้า วันหายไป แล้วสองสามอาทิตย์ต่อมาประจำเดือนมา ประจำเดือนมามาค่ะทุกคนมาแต่มาหน่อยมาแบบดำเลยมาแบบเป็นก้อนเป็นดำเหมือนเยื่อที่มันออกมาจากผนังมดลูก เป็นดำเป็นเป็นก้อนออกมาเลย เวลาไปเข้าห้องน้ำนี่เป็นก้อนออกมาเลย ในความรู้สึกคือดีใจแบบว่า เออเขาเป็นเม่นเออหยุดยาคุมแล้วเมนมา แต่ปัญหาตามมาก็คือ ผมมัน พอหยุดยาคุม ผมมัน เป็นสิว มีสิวขึ้นมา อันนี้หน้าสดนะคะ มีสิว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 ขึ้นมา สิวนี่คือขึ้นมาตลอด ก็เลยไปหาผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ลดสิว คือเข้าใจอยู่ว่าสิวมันเกิดจากฮอร์โมนอาจจะการที่เฮาหยุดยาคุม หยุดยาคุม แต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ใส่มาแต้มสิว มันก็ยุบได้จ้ะ นี่อันนี้ มันมีอยู่ในเซเว่น เจลแต้มสิวเปปไทด์ยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าเรายุบยุบอีหลีจ้ะ ปกตินี่เข้าไปห้องน้ำนี่ล้างหน้าปุ๊บสิวอักเสบมันจะปี๊ด มันจะเจ็บเจ็บตรงนี่ มันจะรู้สึกเจ็บแต่บ่ได้ ก็เลยไปหาผลิตภัณฑ์ดูแลสิวป้านสาวซ้ำหน่อย นี่ค่ะ ก็ได้ตัวนี้มา ส่วนอันนี้ก็คือเวลาสิวมัน สิวมันยุบลงแล้ว เราก็ใช้ตัวนี้ทามันจะเป็นลบเลือนริ้วรอย ลบลบเลือนริ้วรอยของสิว นี่แหละจ้ะที่ไปที่มา ของการเป็นสิวก็เลยเอามารีวิว แล้วก็เอามาแนะนำหาซื้อได้ในเซเว่นบางสาขาอาจจะบ่มี บางสาขาอาจจะมีไปหาซื้อ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ดูแลสิว มันก็มีอยู่หลายยี่ห้อหลายยี่ห้อนะคะ แต่ว่า ส่วนใครที่คิดไม่ออกว่าเออยี่ห้อไหนดี ไม่ต้องตัดสินใจนานเพราะว่ายุคนี้เราต้องไวๆก็คืออันนี้แหละจ้ะ ไปหาซื้อได้สิวแห้ง ยี่สิบสี่ชั่วโมงขามขึ้นนี่ก็แห้งเลย แต่ว่ามันก็จะทิ้งรอยเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วขันอายุหลายแล้วมันก็รักษานานเศร้า แต่ถ้าเรายังเป็นเด็กคือแค่ล้างหน้าเฉยๆมันก็ผลัดเซลล์ผิวไป แต่ถ้าเราอายุเยอะแล้วแก่แล้วก็คือมัน รอยด่างดำนี้มันอาจจะหายซาแต่อย่าไปใช้ครีมที่มันแรงๆนะคะ ให้พยายามใส่บำรุงบำรุงด้วยวิตามินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันกระสิคอยจางลงค่ะ อันนี้มันเป็น มีวิตามิน บี สาม วิตามินยังไงก็อย่าลืมไปหาใช้กันนะคะ ผลิตภัณฑ์ ดูแลสิว วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย